สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ล่าสุด FIVB ก็ได้ชื่นชมสาวไทยอีกแล้วนะครับ เขาก็ชื่นชมเรารัวๆเลยนะครับ โดย FIVB ได้บอกว่า VNL Final ผู้เล่นที่น่าจับตามองก็คือบีมพิมพิชยานะครับ ผู้ที่ทำได้ทุกอย่าง และเป็นผู้ทำแต้มสูงสุดให้กับไทยตลอดรอบคัดเลือก ทีมต้องการเธออย่างเต็มกำลังเพื่อที่จะเจอกับเจ้าภาพตุรเคียนะครับ ในรอบก่อนรองชนะเลิศ เห็นแบบนี้แล้วก็ปลื้มใจนะครับ สาวไทยเราถูกเลื่องลือถึงสกิลการตบที่โหดและไม่ธรรมดาแบบนี้ เชื่อว่าวันที่ 14 กรกฎาคมนะครับ 4 ทุ่มครึ่ง แฟนๆ ก็รอเชียร์กันแบบถล่มทลายอยู่แล้ว ก็รอเชียร์สาวไทยกันนะครับ ให้ผ่านไปถึงรอบ 4 ทีมสุดท้ายให้ได้ จะเป็นอะไรที่ปังมากๆเลยครับ